ใครจะบอกเตียงหักเตียงนู่นเตียงนี่มึงเคยเห็นเตียงกูยัง
พี่จอนเขาเป็นคนพูดตรงแล้วก็ก็เป็นคนแบบซัดแบบปึ้งปึ้งปึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ตายแล้วไม่อยากเสียเวลา <laughs> ไม่อยากอ้อมค้อม
อ้าว
งง
โว้ย
นี่แหละ
เราก็จะเป็นคู่รักกันที่แบบเหมือนเพื่อนอะช่วยกันแก้ปัญหากันไป
ชีวิตเราต้องการมุมของตัวเองก็จริงนะแต่ไม่ใช่ตลอดเวลาแล้วเราจะกลับมาเดินจูงมือกันเหมือนแต่ก่อนนี้ได้ไหมกลับมาจีบเมียใหม่ครั้งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าครั้งแรกจีบยังไง
ฮะ เดี๋ยวแรกปล่อยเขานั่งรอเออเป็นวันเลย
ไม่รู้จะทำหน้ายังไงดี คู่เดทขี้แตก
ก็เดินออกมา
เขาโหลยถ้อยยังไงเขาก็โหลยถ้อยมาอย่างนั้น มันจริงดีอ่ะเวลาคุยกันดิวกันอ่ะมันจริงดี
ผมไม่เคยทำตัวให้ดูน่าไว้ใจเลยแม้แต่นิดเดียวใช่
ให้เขาพูดเองอ่ะ
หลังๆหลังๆผมจะหลบตาอย่างเดียวเลย เดินมองพื้นอย่างเดียว
แต่ทำไมไม่รู้โกรธขนาดนั้นมันก็ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็พุ่งเข้าไปชนตรงประตูเลยแล้วพี่จอนเขาก็อยู่ใต้ประตู
เขารู้ว่าเขาผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเขาจะไม่โกรธไม่อะไรทั้งสิ้นเลย นึกในใจทีแรกจะมาโกรธอะไรกูอีก
เวลาที่เรามีปัญหากันแล้วพี่จะดูว่าเขาอะยังมีสายตาที่ยังรักพี่ไหม
คำว่าเมาส์เขย่าเตียงนะ คือเราใช้เตียงเป็นเป็นสื่อ
อืมค่ะ
แต่จริงๆคือผมกำลังหมายถึงว่าเรื่องที่มันแบบลึกๆและความลับของคุณที่มัน dark ที่มันมุมที่มันไม่ดี
อือหือ
มันมีอะไรบ้างเป็นจะได้เป็นข้อคิดให้คนอื่นดูได้